ชาวบ้านนักท่องเที่ยวนะครับก็แห่ไปดู กราบไหว้นะครับแล้วก็ลงนะกับพระครูเกษมจันทรวิมลหรือพระอาจารย์แดงเกจิวัดดังป้อมรามันตำบลสวนพริกอำเภอพระนครศรีอยุธยาจากนั้นก็ต้องแตกตื่นกับควายประหลาดแบบนี้นะครับเป็นควายแคระ หัวเผือกรวม4ตัวมีทั้งควายแคระแล้วก็มีควายประหลาดหัวเผือกรวมทั้งหมด4ตัวที่นางสมทรงพันเจริญวรกุลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับและก็ครอบครัวได้ไถ่ชีวิตมาจากโรงเชือดด้วยความสงสารแล้วก็เห็นเป็นควายที่มีความแปลกประหลาดนะครับมีรูปร่างแคระเตี้ย3ตัวแล้วมีอีก1ตัวก็คือเป็นควายหัวเผือกในตาสีฟ้านะครับทั้ง4ตัวเนี่ยมีอายุ10ปีนี่
ค่ะ
ดูตัวนี้สิอย่างที่ผมบอกเป็นตัวหัวเผือก
ค่ะ
มีตาเขามีตาสีฟ้านะครับ
ค่ะ
ก็เป็นแม่ควายนะครับเพศเมียน้ำหนักประมาณ500กิโลกรัมนะครับก็จมูกหน้า ปากแล้วก็ลิ้นก็จะเป็นสีขาวโพลนเหมือนกันส่วนลำตัวเนี่ยเป็นสีดำมันคลับเลยนะครับเหมือนควายที่เราพบเห็นทั่วไปพระอาจารย์แดงตั้งชื่อว่าฟ้าใสตามดวงตาที่มีความสวยงามสุขใสแวววาวของเขานะครับส่วนอีก3ตัวเป็นควายแคระครับเป็นตัวผู้2ตัวตัวเมีย1ตัวแยกเป็นควายแคระดำ2ตัวควายแคระเผือก1ตัวทั้งหมดเนี่ยน้ำหนักตัวละ
ค่ะ
ทั้งหมดมีน้ำหนักตัวประมาณ150กิโลกรัมนะครับอายุประมาณ10ปีเวลายืนสูงจากพื้นประมาณ1เมตรเศษเท่านั้นเองนะครับทั้งที่มีอายุกว่า10ปีแล้วแต่ยังตัวเล็กแบบนี้นะครับพระอาจารย์แดงได้ตั้งชื่อให้เป็นมงคลว่าเจ้าขวัญนางเรียมแล้วก็อีกตัวหนึ่งชื่อเจ้าทองนะครับทั้งหมดถือว่าเป็นควายมีโชครอดชีวิตเพราะความแปลกประหลาดของตัวเองทั้งนั้นเลยนะครับ